รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนความเป็นหนึ่งท่องเที่ยวไทยโดย The Nice Condotel
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเลอชาเม
ศูนย์ความงาม Beauty Face by วนี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการท่องเที่ยวไทยหนึ่งในโลก วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่เมืองสายน้ำสามเวลา Samut Songkram ครับโอ้โหน่าเที่ยวมากๆเลยวันนี้พิเศษหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะพาท่านผู้ชมนั่งรถไฟไปเที่ยวกันครับที่นี่คือสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ซึ่งก็เป็นสถานีรถไฟเก่าแก่แล้วก็เป็นสถานีรถไฟยุคแรกๆของประเทศกันเลยทีเดียวครับไปเที่ยวกัน โอ้ยเสียงกังวานจริงๆเราอยู่กับท่านผู้ช่วยนายสถานีครับพี่อมรชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะถามว่าสถานีวงเวียนใหญ่นี่กี่ปีมาแล้วครับ
ถ้านับจากต้นมาเลยก็114 ปีครับ
114 ปีโหนานจังแล้วจากวงเวียนใหญ่เนี่ยเส้นนี้ไปที่ไหนบ้างครับ
ไปสุดมหาชัยครับ
มหาชัยแล้ว
และอีกเส้นหนึ่งจาก บ้านแหลมเป็นแม่กลอง
โอ้โหวงเวียนใหญ่มหาชัยบ้านแหลมแม่กลอง
ครับ ครับผม
แล้วก็ค่าโดยสารเท่าไหร่ครับ
10 บาทครับ
10 บาทเองเหรอโอ้แต่งั้น
รา คามิตรภาพ
มิตรภาพจริงๆแต่งั้นต้องลาพี่อมรชัยไปนั่งรถไฟกันหน่อยดีกว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับไปเที่ยวกันพี่ไปไหม
ครับ ครับผม ครับผม สวัสดีครับผม ไปครับ
<laughs> เย้แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีแม่กลองเรียบร้อยโรงเรียนรถไฟนะครับโอ้โหที่นี่เนี่ยมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2509 เก่าแก่มากๆเลยนะครับและตรงนี้ตลาดร่มหุบเนี่ยดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวนักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะมากมายทั้งไทยทั้งจีนทั้งเทศฝรั่งมังค่ามากันเยอะเลยวันนี้ผมไม่ได้มาเที่ยวคนเดียวนะครับผมนัดกับดารารับเชิญไปเที่ยวกันด้วย เธอกำลังโด่งดังเลยทีเดียวเธอเป็นศิลปินวาดภาพที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับเธอคือลำพูกันสนอโอ้โหแล้วผู้คนเยอะแยะมากมาย โอ้ยเธออยู่ไหนเนาะ ลำพู อยู่ไหนอะ ลำพู
พี่ติ๊กหนูอยู่นี่ค่ะ
อ้าวโอ้โห แล้วผู้คนเยอะแยะพี่เขามองมุมสูง โอ้ย
อ๋อสวัสดีค่ะสบายดีพี่
โอ้ยสบายดีดีใจที่เจอโอเคเดี๋ยววันนี้พาลำพูไปเที่ยวอุ้ย
อ่า ดีใจค่ะดีใจ อ๋อได้ค่ะ
ก็ลำพูคนที่นี่ลำพูต้องพาพี่เที่ยวสิเนาะ
ค่ะ ใช่พี่เดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวไปพาไปกินกาแฟอร่อยๆก่อนดีไหมคะ
โอเค โอ้กินกาแฟถ้างั้น เพื่อนครับเดี๋ยวเราไปหากาแฟอร่อยๆกินกันไปเที่ยวกันไปเย่
หนึ่งในความสุข คือมีความรัก หนึ่งในของดี คือมีคนเห็น
แล้วเวลาภูมาเนี่ย
ค่ะ
ภูมาซื้ออะไรบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อพวกผักปลาทูอะไรเงี้ยส่วนใหญ่พ่อเป็นคนทำอาหารหนูก็ซื้อให้เขาไปอะไรเงี้ย
เหรอ อ๋อแต่ว่าซื้อให้พ่อแต่เราไม่ทำ
ใช่เราไม่ทำ
รอกินอย่างเดียว
เรากินเรากิน
อะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เนาะปลาทู
ใช่ค่ะปลาทูดังอร่อยด้วย
ปลาทูแม่กลองต้องคอหัก
ใช่เขาหากว่ามันอยู่ในเข่งไง
หน้างอคอหัก
หนึ่งในใจ เรานี้ จะกอดเธอ
เดินมาถึงตรงนี้ผมเห็นไข่เค็มแต่ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับก็คืออันนี้ครับอันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาทูค่ะ
และอันนั้นล่ะครับ
ปลาทรีค่ะ
ปลาทูมี2ตัวปลาทรีมี3ตัว
ตัว
โอ้โห
ไฮไลท์ของที่นี่
ไฮไลท์เลยนี่โดนแม่ค้ากวนแล้วนะ ขอบคุณมากนะครับ โอ้โหปลาทูปลาทรีโอ้โหฉันคิดได้
หนึ่งในความรวยคือศิลปะและวัฒนธรรม ธรรมชาติมีคุณค่ายิ่งใหญ่ทำให้เราหลงรักประเทศไทย หนึ่งในโลก หนึ่งในใจ เรานี้ จะกอดเธอ จะจูบเธอ หนึ่งในโลก One in the world, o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 ne.
ภูรอเดี๋ยวนะ โอ้โหท่านผู้ชมครับมาทั้งทีใช้ผมเลยเนี่ย ภูนี่ แต่นี่เป็นร้านพิเศษนะครับกาแฟเนี่ยมาถึงมาทำเองเลยอ่ะเหมือนเป็นเจ้าของร้านเองเลยอ่ะ
หนึ่งในโลก
รอแป๊บหนึ่ง
ในใจ
โอ้ ทำตัวเหมือนร้านเราเองเลย นี่เลยนี่เลยนี่เลยครับผม
อันนี้พี่ติ๊กทำเองเหรอคะ
ทำเอง ไม่ใช่หรอกไปหยิบเข้ามา เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่คุณลุงวิทยาบอกว่าในสวนของคุณลุงเองเลยนะนี่เลยมะพร้าว1มะพร้าว2เราเริ่มจากอะไรดีเริ่มชิมมะพร้าวก่อนแล้วกันอะ
หนึ่งในความสุข คือมีความรัก หนึ่งในของ
ถ้าท่านผู้ชมใครอยากจะมานะครับก็โทรมาที่เบอร์นี้ก่อนเลย
ใช่เจ้าของร้านเลยค่ะ
หรือว่าแฟนเพจ อันนี้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยกินต่อ <laughs> เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีภารกิจต่อเนื่องพาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่อครับ
และวัฒนธรรม ธรรมชาติมีคุณค่ายิ่งใหญ่ทำให้เราหลงรักประเทศไทย
ท่านผู้ชมครับเราจะพักกันเดียวเดียวช่วงหน้าห้ามพลาดกับหนึ่งในโลกกับติ๊กชีโร่ สนับสนุนความเป็นหนึ่งท่องเที่ยวไทยโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีปตท.พลังที่ยั่งยืน
หนึ่งในความสุข คือมีความรัก หนึ่งในของดี คือมีคนเห็น หนึ่งใน
เฮ้ ท่านผู้ชมครับจนแล้วจนรอดเราก็เดินทางมาถึงสตูดิโอของคุณลำพูจนได้นะครับ
เป็นไงคะพี่ติ๊กชอบไหมคะ
ชอบมากเลยครับก็ทำงานศิลปะอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ครับครับงั้นก็ไปดูงานศิลปะของคุณลำพูกันเย้ นี่ยังไงล่ะครับโอ้โหฝีมือของคุณลำพูนะครับซึ่งก็เป็นภาพที่ผมว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อยากจะถามว่าเส้นทางการเดินในชีวิตการเป็นศิลปิน artist ของคุณลำพูเดินทางมาอย่างไรบ้างครับ
จริงๆ หนูก็เริ่มจากเด็กทั่วไปที่ชอบวาดรูปเขียนการ์ตูนเป็นเล่มๆอะค่ะทำเป็นเล่มๆตั้งแต่เด็กๆค่ะแล้วก็ทีนี้เราก็มารู้ตัวตอนที่เราอยู่ม.3
โอ้ครับ
ว่าเราเรียนอะไรไม่เก่งเลยก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่ช่างศิลป์ลาดกระบังค่ะตอนนั้นแล้วก็พอเรียนช่างศิลป์ลาดกระบังเราก็เริ่มไปจากศูนย์เพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานในการ
อ๋อ
drawing painting อะไรเงี้ยมาก่อนเราแค่วาดลายเส้นการ์ตูนง่ายๆอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับ
จากนั้นก็พยายามเอาค่ะจนกระทั่งสอบติดเอ็นติดที่จิตรกรรมคณะจิตรกรรมมหาลัยศิลปากรนะคะ
ครับ
แล้วก็จากนั้นมาเราก็ตั้งมั่นว่าเอ้ยเราอยากที่จะทำงานศิลปะอย่างเดียวเพื่อเลี้ยงชีพใช่
เดินทางเส้นนี้เลย
แต่ว่าเวลาใครถามมันก็ค่อนข้างอยู่ยากแล้วมันดูเพ้อฝันเพ้อเจ้ออะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าบอกใครว่า
อืม ครับ
เฮ้ย จบไปจะทำอะไรมันเหมือนตายแล้วไปไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันยากแล้วก็คนไม่ค่อยเชื่อกันเราก็เลยมุ่งมั่นแล้วก็คิดเอาเองอะว่าเราจะทำอย่างนี้แหละอะไร
อืมอืมอืม อืม ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตั้งแต่เป็นหนู
ครับ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรกี่ปีครับ
5 ปีค่ะเรียนปริญญาตรี 5 ปีใช่ค่ะ
5 ปีเลย อ๋อครับแล้วก็ตอนนี้ก็จบเรียบร้อย
จบแล้วก็ต่อโทแล้วก็จบแล้วก็มาทำงานศิลปะอย่างเดียวก็มีบรรยายบ้างสอนบ้างบางครั้งบางคราว
ครับ อืมบรรยายที่ไหนบ้างครับ
มีตามมหาลัย
อืมอืม
ศิลปากรเชียงใหม่มบุรพาอะไรคือหลายๆที่แล้วแต่เขาเชิญไปก็ไปอะไรเงี้ย
อ๋อครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ดูผลงานศิลปะของคุณลำพูไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้ก็คงจะต้องมีคำถามมาถามคุณลำพูสักนิดหนึ่งครับว่า
ค่ะ
ที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของการทำงานศิลปะในแบบของคุณลำพูเนี่ยมีมาเป็นยังไงแล้วก็อะไรคือแรงบันดาลใจหรือที่เขาเรียกว่า inspiration นะครับ
ค่ะก็ ตอนนี้นะคะ งานศิลปะที่หนูทำมาเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของคนในชุมชนที่เราอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องแถวบ้านเพราะหลังจากที่เรียนจบก็กลับมาอยู่บ้าน มันก็จะมีกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นอย่างที่เพลงเพลิงอะไรที่เราเห็นฟังได้ยินอยู่เนี่ยก็ เขาก็แก้บนลำละครอะไรเงี้ยก็ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้เราเอามาทำงาน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ชีวิตวิถีชีวิตชาวบ้านบ้านๆเขาทำกัน แล้วก็ความสุขง่ายๆที่ชาวบ้านเขามีอยู่แล้วก็เป็นอยู่อะค่ะ
ครับแล้วก็ สไตล์ของคุณลำพูเนี่ยน่าจะใช้ความจำกัดความว่าอะไรครับ
จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ศิลปะมันไร้ขอบเขตมากค่ะ มันกว้างมากแล้วมันอิสระทุกคนเนี่ยทำเหมือนกับจิตรกรรมเนี่ยบางทีงานสามมิติ แต่ก็เรียกว่าจิตรกรรมได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับงานของตัวหนูเองนี่ก็คือยังคงเป็นงานจิตรกรรมร่วมสมัยนะคะ จริง ๆ ก็คือพูดแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะมันก็เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นสองมิติใช่ไหมคะแล้วมันก็ยังอยู่ใน ยุคสมัยที่เราร่วมใช้ชีวิตอยู่ด้วยก็เลยเรียกจิตรกรรมร่วมสมัย แต่ว่าเทคนิควิธีการรูปแบบเนี่ยก็คือนำลักษณะของการ์ตูนล้อเนี่ยเข้ามาใช้ก็คือมีหัวโตยืดส่วนต่างๆของร่างกายให้ผิดแปลกปกติออกไปเหมือนการ์ตูนล้ออะค่ะ ก็คือยืมวิธีการของการ์ตูนล้อมาใช้นั่นเองค่ะ
หนึ่งในโลก หนึ่งในใจ เรานี้ จะกอดเธอ จะจูบเธอ หนึ่งในความสุข คือมีความ
นี่ชื่อถนนที่นี่เพราะเนอะ
ใช่ค่ะ
ถนนเรียบนาที
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ใช่ เดี๋ยว
จ้ะ
มาที่นี่ที่เดี๋ยวพาพี่ติ๊กไปกินอะไรอร่อยๆดีกว่าพี่ก๋วยเตี๋ยว
โอเคชอบก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยค่ะแปะเฮง ไปไหมคะ
ชื่ออะไร
เนี่ยร้านตรงนี้เองใช่ค่ะ
แปะเฮง อ๋อตรงนี้เองไป
ใช่ค่ะป่ะ
โอ้นี่ใช่ไหมแปะเฮงก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ค่ะ ใช่ร้านนี้แหละพี่
โอ้ น่ากินร้านใหญ่ด้วยไป
หนึ่งในโลก หนึ่งในใจ เรานี้ จะกอดเธอ จะจูบเธอ หนึ่งในโลก หนึ่งในใจ เรานี้ จะกอดเธอ จะจูบเธอ
โอ้โหเส้นเล็กของเรา เส้นเล็กหมู
มีความรัก
โอ้เส้นเล็กเส้นเล็ก นี่อะไรผัก ถั่วงอก
หนึ่งในของเด่น คือมีของสวย หนึ่งในความรวย คือศิลปะและวัฒนธรรม ธรรมชา มีคุณค่ายิ่งใหญ่ทำให้เราหลงรักประเทศไทย หนึ่งในโลก หนึ่งในใจ เรานี้ จะกอดเธอ เธอ หนึ่งในโลก One in the world, one in the world.
รายการหนึ่งในโลกของเราเนี่ยภาคภูมิใจมากนะครับ เพราะว่าศิลปินรับเชิญในวันนี้เนี่ยเป็นชาวอัมพวาโดยแท้เลยนะครับ ให้คุณลำพูเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ได้ไหมครับ 1 2 3 เย้
ค่ะ ค่ะก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะก็ที่นี่มีอะไรหลายๆอย่างวัดเยอะมากๆเลยค่ะน่าสนใจมากๆค่ะ
โอ้เห็นบอกมีทัวร์วัดกลางวันเนี่ย9 วัด
วัดอ๋อใช่เก้าวัดมีเรือพาไปเรียบร้อยอืม
10 วัด เอาละครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะครับขอบคุณคุณลำพูมากๆครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ไปเที่ยวกั น
หนึ่งในโลก หนึ่งในใจ เรานี้
ท่านผู้ชมครับเราจะพักกันเดียวเดียวช่วงหน้าห้ามพลาดกับหนึ่งในโลกกับติ๊กชีโร่
หนึ่งในโลก
สนับสนุนความเป็นหนึ่งท่องเที่ยวไทยโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หนึ่งในความสุข คือมีความ
วันนี้ช่างเป็นวันที่เหมาะสมซะเหลือเกินนะครับแสงแดดกำลังดีแล้วก็น้ำกำลังลงกำลังเหมาะสมเลย
ใช่ค่ะ
เราก็จะพาชาวอัมพวามาหยอดหอยกันเขาเรียกหอยอะไรนะครับ
หอยหลอดค่ะ
หอยหลอดหยอดหอย
ค่ะ
ไปจัดการหาอุปกรณ์เพื่อไปการหยอดหอยหลอด
ค่ะ
ที่นี่คือที่ไหน
ได้หอยหลอด
ดอนหอยหลอด <laughs> จะมาหยอดหอยอะไรหอยแครงไม่ได้นะฮะเพราะว่าหายากครับ อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ คุณลำพู อันนี้ก็คือ
นี่อ๋อปูนค่ะปูน
ปู
ปูนอะไรคะปูน
นขาว
ปูนขาว
เป็นปูนขาวนะครับส่วนอันนี้เป็น กระป๋องกระแป๋งอะไรก็แล้วแต่
ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้
เออ
เอาไว้จับหอยแน่ๆวันนี้เรามาจับหอยกัน2แบบนะครับเป็นหอยหลอดไว้ใช้หยอดกับหอยตลับไว้ใช้ขุดครับเอาละครับเอาคุณลำพู
เออ ค่ะค่ะ
1ชิ้นของผม1ชิ้นเท่าไหร่ครับ
60 บาทค่ะ
ฮะ เท่าไหร่นะ
60ค่ะ
ฮะ
หนึ่งในความ
เอ้ไปจับหอยกัน
ความรัก หนึ่งในของ
ปั๊บโอ้โห ก้าวแรกของเราก็ลงมาก็รู้เลยว่ามีเลนอ่ะ
ใช่
มีโคลนอ่ะโอ้โหเหยียบย่ำลงไปดูแล้วกันนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้
ความรวยคือศิลปะและวัฒนธรรม
พวกเลนแถวนี้นะครับมีความละเอียดค่อนข้างมากเลยรู้สึกนุ่มเท้ามากถ้าไม่มีไอ้เปลือกหอยนี้นะอันแน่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  หนึ่งตัวแล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับ
หนึ่งในใจ
วิธีการนะครับ
จะถูกเธอ หนึ่งในโลก One in the world, one in the world, one in the world.
One in the world, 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 one in the world.
ผลสุดท้ายภารกิจของเราก็สำเร็จนี่เราได้อาหารเย็นแล้วดูสิครับท่านผู้ชมโอ้โห เย้ ธรรมชาติของคุณค่ายิ่งใหญ่ทำให้เราหลงรักประเทศไทยหนึ่งในโลก หนึ่งในใจ เรานี้ อยากกอดเธอ อยากจูบเธอ
หนึ่งในโลก หนึ่งในใจ เรานี้ จะกอด
เอ้ แล้วภารกิจในการแย่หอยหยอดหอยของเราก็เสร็จสิ้นเลยสนุกไหมครับ
ค่ะ สนุกมากค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากที่พาเรามาที่นี่นะครับ
ยินดีมากค่ะ
อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาแล้วก็ท่านจะได้พบกับความสุขสนุกสนานพร้อมทั้งสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของป่าชายเลนแถวนี้ด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เย้โอ้โหอันนี้เจ๋งเลยไปเที่ยวกันเลย
ใช่ค่ะ
ในโลก
คุณภูครับที่ไหนครับเนี่ย
นี่ Asita Eco Resort ค่ะพี่ติ๊ก
เดี๋ยว
มันเป็นแบบรีสอร์ทแล้วก็มีร้านอาหารเราไปนั่งกินอะไรกันข้างใน
ไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณติ๊กกับคุณลำพูนนะครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่อสิตาอีโครีสอร์ทครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
หวังว่าจะชอบรีสอร์ทของเรา
ค่ะ
โอเค
ได้ครับเดี๋ยวผมพาเดินทัวร์ก่อนดีกว่า
ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
โอเคขอบคุณครับ
หนึ่งในโลก หนึ่งในใจ เรานี้ จะกอดเธอ จะจูบเธอ
ผมโต้จีริกติ๊กชิโร่นะครับก็อยากจะต้องขอขอบคุณคุณลำพูมากๆนะครับ
โอ้ยินดีมากค่ะ <laughs>
ที่กรุณาพาผมมาที่แห่งนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางคุณอีฟ
ครับ
เป็นผู้ดูแลตรงนี้
ยินดีครับ
ก็ดูสิเลี้ยงอาหารเราแบบน่ารักน่ารักมากเลย อยากจะให้คุณอีฟช่วยแนะนำ
ได้ครับ
อาหารหลากชนิดที่น่าทานมากๆเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นปลากระพงทอดนะครับเราเรียกมันว่าปลาสองน้ำ
ปลาสองน้ำ
ใช่ครับ
แล้วก็แท้ที่จริงแล้วตัวปลากระพงเนี่ยเป็นปลาสองน้ำจริงๆด้วย
อืม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อย
ใช่ครับ อยู่ได้ทั้งสองน้ำเลย
ใช่ค่ะ
อยู่ได้สองน้ำเลย
แค่สิ่งเล็กๆในใจของเธอ ที่เธอไม่เคยได้เห็น ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ
โอ้
เลยไม่เคยรู้สึก ยไม่เคย
เอาอย่างนี้ครับคุณอีฟครับ
ครับ
ทางรายการท่องเที่ยวไทยหนึ่งในโลกของเรานะครับก็น่าจะเป็นสื่อกลางเป็นตัวกลางในการเชิญชวนครับอยากให้คุณอีฟช่วยเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยมาเที่ยวที่นี่ครับเชิญครับ
ครับ ครับผม โอเค ยังไงเชิญนะครับที่ Asita Eco Resort ของเรานะครับที่แม่กลองที่นี่ลองแวะมาครับเข้ามาเราไม่ไกลจากเส้นพระราม2ใกล้ๆนิดเดียวเองนะครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ตามหมายเลขที่อยู่ที่เราขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับขอบคุณพี่ติ๊กด้วยนะครับที่อุตส่าห์ให้เกียรติเรานะครับ
เยี่ยมยอดเลยครับ เยี่ยมเลยลุยกันต่อครับ
ขอบคุณมากครับ เชิญครับตามสบายเลย
ลุย
จะอยู่หรือตายก็ไม่มีค่า หนึ่งในโลก หนึ่งในใจ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเมืองสายน้ำสามเวลาครับและช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้มาใส่บาตรกันครับ
จะจูบเธอ หนึ่งในโลก One in the world One in the world One in the world.
การท่องเที่ยวนอกจากจะทำให้เรามีความสุขสนุกสนานสำราญจิตบันเทิงใจแล้วก็ยังทำให้เรามีประสบการณ์ใหม่ๆพบเพื่อนใหม่ๆและก็ได้แง่มุมทางด้านประวัติศาสตร์และก็ภูมิศาสตร์อีกด้วยครับแถมยังได้มีโอกาสสูดหายใจลึกๆและได้โอบกอดธรรมชาติขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ครับจังหวัด Samut Songkram เมืองสายน้ำสามเวลาครับ